તમારી ગ્રીન કલરના હારા હારા હો રાત્રે બોક્સ બોક્સ ના ભર્યો ચલો હવે તૈયારી જ છે અમે ગોમા આવી છે ભાઈ પછી ઘારી હોય છે એવું એનો વિડીયો લઈ લઈશું รียยูเซมังกรปารียูเซอราวนี่แต่ก็ไม่ใช่ที่ยูเซอร์อาวนู่นมูโรตุก็ล็มาเจอรู้สึกนะฮอร์คิบี้จ้าอาว่าเออฮัลโบดูข่ายเลยวุ้บิดะฮะจับมือให้ยืนเบรล้วเบร่ะ